สวัสดีครับผมดรวรดมสิริสุขกับรายการ IPM Update นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่ในงานการจัดมอบรางวัลนะครับของสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ซึ่งในงานนี้นะครับมีทั้งเหล่าบรรดาศิลปินดารานักแสดง นักการเมืองและนักธุรกิจมารับรางวัลกันอย่างคับคั่งนะครับซึ่งจะเป็นใครบ้างนั้น บรรยากาศในงานจะเป็นเช่นไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ก็ ให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะวันนี้
ครับผมดรคมสัน พันวิชาติกุล รองโฆษกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาริยา ฤกษ์ดีนะคะ หรือว่าดาหวันค่ะ ตอนนี้เป็นคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
อืม
วันนี้ความรู้สึกที่มารับรางวัลวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเราได้ทำความดีต่อเนื่องจนได้รับรางวัลนี้ครับ
ค่ะสำหรับมาริยาค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเช่นกันนะคะ ก็จะนำรางวัลนี้ผลักดันในการทำงานให้ทำงานเพื่อสังคมให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะ
อืม
โจ้ค่ะ หลังจากได้รับรางวัลนี้แล้วเป็นยังไงบ้างจะมีแผนจะทำยังไงต่อไปบ้าง
ก็หลังจากได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็นแรงกดดันให้ผมเนี่ยได้ทำความดีต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ผมเนี่ย
จ้ะ
เอ่อทำทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ทำงานที่จะทำทำงานเพื่อรับใช้ประชาชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมก็นายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมครับ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นรางวัลที่ ภาคภูมิใจนะครับรางวัลตาชั่งทองซึ่งเราเองก็ทำงานในเรื่องของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งมาดำรงตำแหน่งในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านเน้นย้ำให้ทำยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชนกระทรวงยุติธรรมยุคใหม่นั้นจะรับความเดือดร้อนของประชาชนมาแก้ปัญหาในทุกมิติซึ่งวันนี้เองเราก็พยายามทำอยู่แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับ ที่ดีเยี่ยมจากประชาชน แล้วยิ่งได้รางวัลตัวนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับ แล้วก็น้องๆ ในกระทรวงยุติธรรมในการที่จะเป็นตัวอย่างในการที่จะทำความดีที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน ช่วยบำรุงทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลครับ
อยากให้พูดฝากถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบภายในเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้
ครับก็เนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากเศรษฐกิจนั้นมันเป็นปัญหาเป็นปัจจัยของโลก ซึ่งมันเป็นทั่วโลก วันนี้เองประเทศไทยเองในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด ก็ทำได้ดีเยี่ยม ผมมั่นใจว่าหลังจากที่เรามีวัคซีนนะครับ แล้วก็รัฐบาลกำลังทำแผนในการฉีดวัคซีน ทยอยฉีดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ถ้าทุกคนได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะทำให้การเปิด ประเทศในการที่รับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น อย่าลืมครับว่าประเทศไทยนั้นรายได้มาจากการท่องเที่ยว ฉะนั้นถ้าวันนี้ทุกคนเราป้องกันโควิดได้ดีแล้ว เศรษฐกิจก็จะกลับมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนมั่นใจนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในรัฐบาล ขอให้อดทน ผมมั่นใจว่าสิ่งที่หลังจากนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องชนได้ยิ้มได้อย่างแน่นอนครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ชัยมาก
สวัสดีครับนี่ก็ มาสัมภาษณ์ ทีมนักแสดงนะครับที่รับรางวัลครุฑทองนะครับยินดีด้วยนะครับครับมีใครบ้างครับ
สวัสดีครับผมมะเดี่ยวทัศวินวัฒนรังสีครับ
ครับผมเอ่อ รับรางวัลในสาขาอะไรครับ
สาขาศิลปินนะครับจากละครเรื่องดาวคนละดวงทางช่องสาม
โอ้จบไป
เพิ่งจบไปครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์พัชรวลัยพงษ์มรค่ะ วันนี้ก็ได้รางวัลตาช่างทองค่ะ เป็นคนคุณธรรมค่ะ
ศิลปิน
จากละครเรื่องเด็ดปีกนางฟ้า แล้วก็สะใภ้กาฝากทางช่องสาม แล้วก็พิธีกรรายการวาไรตี้สี่ภาคทางช่องห้าค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ้ยเกษรินเอกวัฒน์กุลนะคะ ก็มารับรางวัลครุฑทองสาขาศิลปินค่ะ ตอนนี้ก็ฝากละครเรื่องดงพญาเย็นด้วยแล้วกันนะคะ ทางช่องวันค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ตัวน้อย ชื่ออะไรลูก
ชื่อต้นน้ำครับ
ครับชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายธราทิพย์กาญจนศรีสินครับ
อ่าแล้วรางวัลหนูเป็นชื่อรางวัลอะไรตาช่างทอง
รางวัลตาช่างทองครับ
อ่าเป็นผลงานอะไรบ้างลูก
ก็ฝากละครเรื่อง เสาห้าด้วยนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ลูกพ่อมากหน้าหน้าพระโขนงครับ
โอ้กี่ขวบครับลูก
สิบขวบครับ
เก่งมากยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาเลตวาสิตามะนาวค่ะ รับสาขาศิลปินค่ะ ก็จากละครเรื่องดงพญาเย็นค่ะ
ครับอันนี้เป็นผลงาน ผลงานแรกตั้งแต่เป็นสาวเลย
ก็เป็นผลงานแรกที่ร่วมงานกับทางช่องวันค่ะ แล้วก็โตขึ้นมาในระดับหนึ่งค่ะเป็นสาวพอดีค่ะ
เรียนชั้นไหน
ตอนนี้อยู่ม สี่จะม ห้าแล้วค่ะ
ที่
โรงเรียนรุ่งอรุณค่ะ
อันนี้เรื่องนี้ถือว่าบู๊สุดไหม
ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรค่ะ
ครับผมแล้วอยากบอกอะไรผู้จัดงานไหมครับเราได้รับรางวัล
ก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากก็รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทีมงานก็คงไม่ได้ในชื่อของดงพญาเย็นค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ครับแล้วก็ยินดีสุดท้ายครับฝากร่วม
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมท็อตสุทธิพงษ์นาคแดงครับ จากนิทานภาพปลาบูทองนะครับ ตอนนี้กำลังมีผลงานถ่ายแม่นาคพระโขนงครับทางช่อง เก้า นะครับ เอ่อเริ่ม on air สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ เวลา หกโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ฝากด้วยนะครับ รับบทเป็นไอ้จุ่นครับผม
ร้ายหรือดี
ดีครับดีดีเป็น คนที่ช่วยเหลือพ่อมากกับแม่นาคตลอดทั้งเรื่องนะครับ
ได้ร่วมงานกับพระเอกนางเอกชั้นนำ
ใช่ครับ พี่นิวแล้วก็พี่ขวัญนะครับถือว่าประทับใจมากๆนะครับกับผลงานชิ้นนี้นะครับ แล้วจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะเนาะ <laughs> รอชมได้เลยครับ สนุกสนุกแน่นอน
กับรางวัลวันนี้รับสาขาอะไร
สาขาผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นครับผม
ครับอยากฝากอะไร
ครับ
ฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
อ๋ออยากฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับที่ เอ่อ คิดไม่ดีหรือกำลังจะทำสิ่งไม่ดีอะไรก็ช่างนะครับ ก็อยากให้เป็นคิดใหม่ทำดีใหม่ ก็เห็นเห็นเยอะนะครับกันกับการที่ ทำนู่นทำนี่แล้วมันมีผลเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ ก็เห็นมาเยอะแต่อยากให้คิดใหม่ครับ หยุดบูลลี่ด้วย <laughs> ขอบคุณครับ
อยากให้คุณนุ้ยปิดท้ายครับ กับกับการจัดงานครั้งนี้นะแล้วก็ ผู้จัดงาน แล้วก็อัปเดตนิดนึงผลงานในปีนี้
ค่ะก็ อ่าก็ต้องขอบคุณผู้จัดงานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกรางวัลของทุกๆ คนที่ได้รับเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้คนทำความดีหรือว่าสร้างสรรค์ผลงาน ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ฝากผลงานนะคะ ก็อย่างที่บอกดงพญาเย็นทางช่องวันกำลังสนุกมากนะคะ แล้วก็มีเกมรักเกมพยาบาทกำลังจะออนน่าจะภายในสิ้นนี้ปีนี้ค่ะ
แล้วมีงานเอ่องานเกี่ยวกับเยาวชนเลยด้วยไหมครับงาน
ก็ยังทำงานเยาวชนต้นแบบเก่งและดีอยู่ค่ะก็อ่าเน้นเน้นในเรื่องของการปลูกฝังแล้วก็การให้โอกาสเด็กๆ ให้เด็กๆคิดดีทำดี แล้วก็ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ขอบคุณมากๆครับกับทีมนักแสดงทีมนี้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับฝากถึงมีใครกันบ้าง
สวัสดีครับอ่าดรจุมพลวิสุวรรณนะครับบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ครับวันนี้ได้รับรางวัลตาชั่งทองนะครับถือว่า เป็นรางวัลที่ให้กำลังใจในการทำงานในสายสื่อมวลชนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเตือนใจนะให้ปฏิบัติให้ทำอย่างทำงานอย่างตรงไปตรงมาตาชั่งนะครับ
ครับผมยินดีกับพี่จุมพลด้วยนะครับแล้วก็พี่ป๋อง
สวัสดีครับป๋องนะป๋องชิเบตนะครับก็วันนี้ก็ได้รับรางวัล ครุฑนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจกับทุกท่านที่รับรางวัลวันนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ถือว่าเป็นบุคคลของ ชาติ ก็นะครับก็จะทำดีต่อไป สนับสนุนเยาวชนรุ่นต่อไปเช่นกันครับ
ยินดีกับพี่ป๋องด้วยครับขออนุญาตถามนิดนึงแบบว่าช่วงโควิดตอนนี้เป็นยังไงกับกิจการ
เอ่อโควิดก็ต้องบอกตรงๆว่าธุรกิจก็จะถดถอยลงไปตามลำดับนะครับเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราเอ่อทำธุรกิจกับต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแย่นิดนึงแต่ก็ยังโชคดีตรงที่ว่ายังมีคนไทยช่วยเหลือกันแล้วก็
ครับ
ธุรกิจเนี่ยก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกต้องไทยช่วยไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ
ตอนนี้ผันตัวมาแสดงมากขึ้นไหมครับ
ก็ถ้ามีผู้ใหญ่เมตตาก็ยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับซีครับ
สวัสดีค่ะ หนูศรีเสียเรื่องศรีมิสเวิลด์สองพันสิบ ค่ะ ซี อี โอ and Founder บริษัท Silin Space ค่ะ ก็วันนี้รับรางวัลตาชั่งทองนะคะ
ยินดีด้วยครับ
สาขานักบริหารธุรกิจดีเด่นค่ะ
ครับผมในธุรกิจอะไรบ้างครับช่วงนี้
ก็สำหรับธุรกิจที่สิเป็นผู้บริหารนะคะ ก็คือ Business Consult ค่ะ ให้คำปรึกษาธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วก็ทำการ training บุคลากรพัฒนาค่ะ ให้บุคลากรเนี่ยเรียกว่าเป็นคนคุณภาพของบริษัทค่ะ
ครับผมยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดารานาคสุข กุลสตรีศรีเชียงใหม่ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ก็ดีใจมากที่ได้รางวัลของบุคคลแห่งชาตินะคะ ก็อยากให้บุคคลรุ่นใหม่ได้แบบทำดีต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ เจเทียนศิลป์นะครับอ่าที่ปรึกษาการตลาดบริษัทชีวาควาครับ อ่าก็ได้รับรางวัลครุฑทองนะครับสาขาบริหารธุรกิจก็บริษัทเราเป็นบริษัทจำหน่ายสินค้าสุขภาพนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากที่ได้มอบรางวัลนี้ให้ครับขอบคุณครับ
อยากให้หนูสิเป็นตัวแทนพูด กล่าวถึงองค์กรที่ให้รางวัลนะครับ
ค่ะก็แน่นอนค่ะว่าในงานวันนี้นะคะ ตาชั่งทองคุณธรรมนะคะ เป็นเกียรติให้กับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนเองนะคะ รวมถึงเด็กเยาวชนด้วยนะคะ ให้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศค่ะ ทุกๆคนเนี่ยเรียกว่าได้รับเกียรตินี้แล้วก็อยากจะทำคุณความดีแล้วก็ประโยชน์ให้กับสังคมตลอดไปค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านในวันนี้ด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าทุกรางวัลที่ได้รับในวันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจ และก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำความดี จะได้ทำความดีกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมดรวรดมศิริสุขก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ